皆さんこんにちは สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอไปนานนะคะ ถึงจะไม่มีคนรอดูก็เถอะ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ แต่ว่าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับว่า ม้อยอยู่ยังไงกับช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะสำหรับโควิดที่ผ่านมา ม้อยได้รับผลกระทบจริงๆเลยก็คือหลังจากเดือนกุมภานะคะ เดือนสองคือไม่มีลูกค้าแล้ว ด้วยความที่โรงแรมเราอะค่ะ เป็นโรงแรมที่รับกรุ๊ปทัวร์โดยเฉพาะเนาะ กรุ๊ปทัวร์จากต่างประเทศ เมื่อมีการปิดประเทศเราก็ไม่มีลูกค้า เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีงานจ้า หลังจากนั้นก็ เอ่อ ไม่มีลูกค้าแล้วใช่ไหม เวลาที่เหลือช่วงเดือนสามเดือนมีนาก็จะเป็นงานการทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์สถานที่เคลียร์งานเก่าของออฟฟิศให้หมดนะคะ หลังจากเดือนสาม เราก็โดนหยุดงานยาวจ้ะ หยุดงานยาวในที่นี้นะคะ บริษัทจ่ายให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตัวม้อยเคสม้อยเจอไปสามเดือนนะคะ เดือนสาม เดือนสี่ เอ่อ ไม่ใช่สิ เดือนสามยังมีงานเนาะ เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก นี่คือหยุดยาวไปสามเดือน หยุดยาวไปสามเดือนช่วงนี้นะคะ อ่า ตัวม้อยไม่ได้ไปทำงานพิเศษอะไรเลย ก็คือ อ่า นอนกินเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบื่อเบื่ออืดๆ เป็นบ้าอยู่ช่วงนั้น ก็คือพอเราไม่มีงานเรามีเวลาเยอะเนาะ เราก็จะเป็นบ้าด้วยความที่เราเป็น เป็นคนคิดมากอยู่แล้วนะคะ ก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อยค่ะ หลายๆอย่าง อืม ก็เป็น เอ่อ บ้าไปพักใหญ่เลยนะคะ เรียกว่าสติหลุดไปช่วงนึงเลยก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าสติหลุดเพราะไม่มี ไม่มีกินนะคะ แต่สติหลุดเพราะไม่มีงานทำ ด้วยความที่ เราอยู่เฉยไม่ได้เนาะ เราเป็นคนที่ไม่ได้ขยันนะ แต่ว่าไม่ชอบอยู่เฉยๆ อืม โดนไปสามเดือนก็ กระอักพอสมควรละค่ะ แต่ก็ยังพออยู่ได้ด้วยความที่ ที่บอกไปเมื่อกี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากบริษัท แล้วก็ เอ่อ เราก็ไปขออาศัยอยู่กับพี่สาวเรานะคะ โชคดีที่ม้อยมีพี่สาวอยู่ที่นี่นะคะ ก็ไปอยู่กับเขาพักนึง แวบไปแวบมานะคะ จากที่อยู่ อยู่บริษัทด้วย เอ่อ อยู่ที่ทำงานด้วย แล้วก็อยู่บ้านพี่สาวด้วย ด้วยความที่พี่สาวเขาก็มี มีชีวิตของเขาเนาะ จะให้เราไปรบกวนเขาตลอดก็คงไม่ได้นะคะ ก็อยู่ประมาณอย่างเงี้ย พอเข้าเดือนที่เจ็ด บริษัทก็เรียกมาช่วยงานที่สาขาโอกินาวะ ให้มาช่วยงานในส่วนของการดูแลพื้นที่ให้เช่าเนาะนะคะ คือ ช่วงนี้โรงแรมของบริษัททุกโรงแรมก็ไม่ ไม่มีลูกค้าแล้วนะคะ ก็คือหยุดไปก่อนนะคะ แต่ก็ยังจะมีงานในส่วนอื่นอย่างที่นี่ที่โอกินาวะก็จะมีการ พื้นที่ให้เช่า พื้นที่จอดรถให้เช่า เราก็มาดูแลในส่วนของการทำความสะอาด ดูแลความเรียบร้อย เป็นหน่วยลาดตระเวนนะคะ ก็คือเราต้องทำได้ทุกอย่างเนาะที่นี่ เอาจริงๆ มันเป็น all in one จริงๆนะคะ ที่เราต้องทำได้ มันเหนื่อยเนาะ มันท้อหลายๆครั้ง ม้อยเชื่อว่าหลายๆคนก็เจอ แต่ว่า เราค่อยๆทำค่อยๆผ่านไปค่อยๆคิดเนาะมอยว่ามันก็น่าจะผ่านไปได้มอยโชคดีที่ชีวิตไม่ได้มีภาระหนักหน่วงที่ต้องดูแลโชคดีที่อยู่คนเดียวโชคดีไม่มีแฟนไม่มีสามีไม่มีลูกไม่มีบ้านไม่มีรถไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบกขึ้นไหล่มากมายเหมือนกับคนอื่นๆมันก็เลยผ่านมาได้แล้วที่สำคัญเรามีครอบครัวมีความรักจากครอบครัว support นะคะก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆความรักจากคนที่รักเราทุกๆคนทำให้เราผ่านมันไปได้จริงๆค่ะแล้วก็หลายๆคนที่ลำบากนะคะมอยก็อยากให้กำลังใจนะคะอ๋อในส่วนของส่วนที่ว่างงานเมื่อกี้นะคะที่มอยพูดไปก็มีคนที่รู้จักนะคะเขาก็ไปทำพาร์ทไทม์ก็มีเนาะพาร์ทไทม์แต่ว่าถ้าจะทำให้ถูกต้องเราต้องไปขอตาประทับจากนิวกังนะคะจาก นิวกังนิวกังนิวกังเขาเรียกอะไรนะจากนิวกังอะค่ะจาก จากตมเออจากตมว่าอนุญาตให้ทำงานได้นะคะเราก็จะได้รับการอนุญาตให้ทำงานเหมือนตอนเหมือนตอนที่เราอย่างอย่างม้อยมาเรียนภาษาเนาะตอนแรกก็จะได้อาทิตย์ละไม่เกินยี่สิบแปดชั่วโมงนะคะอันนี้เราก็จะได้รับอนุญาตเราไปทำงานอะไรก็ได้ที่เขารับเรานะคะอันนี้ก็จะพออยู่ได้แล้วก็จะบำบัดความ ว่างของเราแล้วก็หยุดต่อชีวิตของเรามาได้นะคะก็คือหลังจากเดือนเจ็ดม้อยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเที่ยวเที่ยวมาทำงานที่โอกินาวาอันนี้คือรอบที่สามแล้วนะคะที่มาที่นี่ งานก็ อืมมันก็มันชินเนาะมันก็อยู่ได้นะคะด้วยความที่นี่ก็ เหมือนที่เหมือนเหมือนไทยเลยเนาะอากาศร้อนแล้วก็มี หลายๆอย่างคล้ายๆกับบ้านเราก็ทำให้หายคิดถึงบ้านไปได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะยังไงบ้านเราก็ดีที่สุดถึงมันจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรมากมายนะคะ ความแต่ว่าที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนมองสิ่งที่เรามี มองคนที่รักเรา แล้วก็รักคนที่รักเราแล้วเราจะมีกำลังใจจะผ่านมันไปได้จริงๆนะคะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ